คุณเคยประหม่าเวลาต้องพูดภาษาอังกฤษกับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าครับ แค่คำว่า good morning หรือแล้วคิดแล้วคิดอีกว่าจะพูดดีไหม เข้าใจนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในซีรีส์ใหม่เนี่ยเราจะพาคุณเริ่มต้นจากจุดที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างความมั่นใจในการสื่อสารชั้นพื้นฐานนะครับ ในการทำงาน วันนี้เรามาดูว่าทักทายในภาษาอังกฤษ เพื่อให้ดูวิธีทักทายในภาษาอังกฤษที่จะทำให้ดูว่าโปรแล้วก็มีความมั่นใจขึ้นมันจะเป็นยังไงนะครับ จากเรามาเริ่มจากบทเรียนจากหนังสือเล่มใหม่ของเราเล่มแรกของเราก็คือ 90 Days English for Office Worker นะครับก็คือบทที่ 1 หรือวันที่ 1 นะครับก็คือการทักทายในออฟฟิศคำว่า good morning good afternoon เป็นคำทักทายที่จะแบบมาตรฐานที่สุดแล้วก็เป็นทางการเป็นอย่างเป็นทางการที่สุดนะครับ ใช้ได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือบอสหรือว่านู่นระดับสูงเลยก็ได้นะครับ ลองคิดถึงตอนนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดคุณเดินเข้าออฟฟิศแต่เช้า เจอ the boss นะครับก็ว่า good morning everyone หรือว่า good morning Mr. Lee นะครับ เป็นคำเริ่มต้นการทักทายที่ดีนะครับ ส่วน hi หรือว่า hello นะถ้าจะให้อะไรเงี้ยนะครับ จะไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ จะเป็นคล้ายๆกับ ใช้เฉพาะสำหรับคนที่รู้จักกันแล้ว อย่างเช่น คุณเจอเพื่อนที่มาร์คที่นั่งโต๊ะทำงานกัน Hey Mark, how are you? แค่นั้นเลยนะครับ Hey Mark, how are you? นะครับแบบเฮ้ยมาร์คเป็นยังไงบ้างนะครับ สบายดีไหมนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเลยประโยคที่หลายคนสับสนนะครับ How are you นะครับ How are you ใช้ในบริบทในออฟฟิศคำถามเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะทักทายกันแบบมาเป็นกันเองนะครับ โดยแบบคล้ายๆกับไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องตอบยาวๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ How are you? คุณไม่ต้องเล่าชีวิตส่วนตัวอย่าง ลองคิดดู ถ้าเกิดมีคนมาบอกว่าถ้าแบบคนถามเราถามเขาว่า how are you แล้วเขาบอกว่าอะไรเอ่ย เนี่ย แมวของฉันตายนะ my cat is dead อะไรเงี้ยนะ like a long traffic and yesterday my mom got call and call in sick and อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือคำว่า how are you นี่ก็คือแบบไม่ต้องยาวขนาดนั้นก็ได้ How are you? I'm fine, I'm okay, thank you นะครับ เพราะฉะนั้น ในบริบทในออฟฟิศ how are you จะเป็นแสดงแบบว่าเออ เป็นสวัสดีประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่า practice ว่าเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมี 3 ตัวอย่างให้ทำให้มาลองนะครับ โอเค อย่างแรกเลยถ้าเกิดคุณเห็นบอสเข้าเดินเข้ามานะครับในออฟฟิศตอนเช้า8โมงเช้าคุณจะบอกว่าอะไร โอเค ก็บอกว่า good morning Mr. Lee แค่นั้นเองนะครับ Good morning Mr. Lee นั่นก็คือคำสุภาพและก็ถูกบริบทเหมาะสมกับ คนเหมาะสมกับเวลานะครับ โอเค อันที่ 2 ก็คือคุณเดินผ่าน โต๊ะเพื่อนร่วมงานแจน คุณจะทักทายกันว่ายังไง โอเค บอกว่า Hi Jan, Hello Jan แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ สบายๆ นะครับ อันสุดท้ายเราจะเผื่อเพื่อนร่วมงานถามเพื่อนร่วมทีมถามคุณว่า How's it going นะครับ How's it going จะตอบว่ายังไง 3 4 5ก็กับ pretty good, not bad แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในการทักทาย how are you ในออฟฟิศเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องไปอธิบายยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องแบบคิดว่าเฮ้ยฉันจะตอบยังไงบอกว่า How are you? I'm pretty good, I'm well แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็คือเพียงก็ day one ของ 90 Days English for the Office Work Worker นะครับ ซึ่งใน อีบุ๊กเนี่ยผมรวบรวมประสบการณ์จริงและประโยคที่ใช้ในทุกๆวันที่อยู่ที่อเมริกามาเกือบ 30 ปีนะครับ ถ้าเผื่อคุณอยากพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษและเพิ่มระดับความมืออาชีพของคุณอย่ารอช้านะครับ inbox มาได้เลย แล้วเดี๋ยวเป็นเจ้าของหนังสือ 90 Day English for Office Worker นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ